สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ก็ได้มา เอาพ่อละ พ่อละสบายดีพ่อละสบายดีนี่พ่อละสุดหล่อนะคะ ก็นะคะ วันนี้เราก็ได้มากันเนาะมาหาพ่อเอกชัยมาแสดงความยินดี
ใช่ค่ะ
แสดงความยินดีกับพ่อเอกชัยนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ อันนี้แม่บุญล้อมนะคะ แม่บุญล้อมคุณนัทนะคะ คุณเทียมจันทร์นะคะ คุณ
ทองค
หนูน้อยหมวกแดงนะคะคุณนิชาพัฒน์
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยท้ายนู่นนู่นไปต่อนู่นเลยค่ะนู่นเลยจะได้ข้างหลัง
นะคะ น้องแปมรัชนีพ่อละนะคะ แล้วก็คนที่สูงที่สุดคือคุณทองคำ <laughs> เป็นไงวันนี้ดีใจไหม
ดีใจ
นะคะ วันนี้ดีใจมากมาหาพ่อเอกชัยเป็นปลื้ม เป็นปลื้มนะคะ วันนี้เราก็ได้มาหาพ่อเอกชัยเนาะ
ค่ะ ใส่เหมือนกัน
ผู้ชายก็มี
เหมือนกันหมดครับเหมือนกัน
เหมือนกัน
ใส่เหมือนกันหมด
แต่ ชุดก่อนแบมกับชมพู่จะได้เป็นชุดบุญจุงกระเบน
ชุดผู้หญิง
ครับ แต่ชุดนี้ให้เป็นกางเกง
แล้วเขาใส่วันไหนอะพ่อ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแต่จะเรียกใส่
แล้วแต่คำสั่งจะมา
อ๋อ สั่งวันไหนก็ใส่วันนั้น
ต้องรอฟังคำสั่ง
อันนี้วันนี้ก็ได้มาหาพ่อเอกชัยนะคะ หาพ่อเอกชัยคุณจันแก้วยืนอยู่ตรงนั้นเลยค่ะนะคะ มาหาพ่อเอกชัยนะคะ เราก็มีความปลื้มนะวันนี้ปลื้มฝนจะตกเนาะฝนตกก็เกือบทั้งวันเลยนะ เราก็มีความยินดีปลื้มนะคะ แล้วก็
จิมมี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
รถแข็งแรง
เอามาทางนี้ค่ะ คุณเพชรคุณจิมมี่มา อุ้ย มา คุณจิมมี่ก็ได้มาแล้วนะคะ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ มาช้าดีกว่าไม่มา แล้วก็เอ้าคุณเพชรนะคะ คุณเพชรนี่นะคะ คุณเพชรสีโทษนะคะสีโทษไทยแลนด์
โอ้เจ้าดำก็ไม่แพ้เลย
เจ้าดำก็มาเข้ากล้องด้วยนะ เจ้าดำอ่ะเข้ากล้องด้วย ก็อยากจะเข้ากล้องด้วย
ไม่เขินแล้วไม่อายแล้ว
เจ้าดำก็แสดงความยินดีด้วยนะ
ไม่ได้เรากลัวน้อยหน้าไม่ได้เข้าไม่ยอม
วันนี้เจ้าดำก็แสดงความยินดี
วันนี้วันดี
วันนี้วันยังไงนะคุณเพชร
วันนี้วันดีครับ
วันดีนะคะ วันนี้วันดีวันมงคล
มงคลมาก
วันมงคล
จะ มงคลวันมงคล วันมงคลหมวกแดง
มีแต่คนเก่าคน
นะคะโอ้หน้าตาดูจากใบหน้านะคะ ทุกคนยิ้มแย้มนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
อิ่มมากค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ก็ยิ้มได้นะคะ แต่ก็เขมวนิดนึงนะคะ เพราะว่าอิ่มอกอิ่มใจ
แมวล่างมันออกอย่าลืมนะคะอย่าลืมค่ะแมว
เขมวด้วย อิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้อง เอาชัยโยกันหน่อยสิคะหนึ่งสองสามชัยโย ชัยโยชัยโย โอ้ชัยโยยินดีกับพ่อเอกชัยนะคะ ค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ โอเค